สวัสดีครับวันนี้นะครับผมพามาชมโกดังให้เช่านะครับ พัทยาบางละมุง14นะครับ ที่นี่นะครับมีว่างอยู่นะครับ5หลังเลยนะครับ อันนี้นะครับหลัง A นะครับ หลังใหญ่ของเราแล้วก็เดี๋ยวจะมีข้างในอีกว่างอีก4หลังนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันแต่ละหลังนะครับ ตรงนี้นะครับจากซอยบางละมุง12นะครับก็เข้ามานิดนึงนะครับ อันนี้นะครับจากเข้ามาทางบางละมุง14นะครับติดถนนสุขุมวิทนะครับ เข้ามาจากปากซอยจะเห็นโกดังเราเลยนะครับเดี๋ยวมาดูแต่ละหลังกันนะครับ อันนี้หลัง A นะครับ โครงการโกดังให้เช่านะครับ HR28 ของเรานะครับบางละมุง14นะครับ ก็ใกล้ท่าเรือแหลมฉบังนิดเดียวเองนะครับประมาณ5กิโลนะครับหรือ5นาทีเองนะครับ แล้วก็ใกล้พัทยาด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับโกดังที่ว่างกันนะครับ แต่ละหลังกันเลยนะครับดูบริเวณภายนอกกันก่อนนะครับ ให้ดูภาพรวมๆของที่นี่กันนะครับ หลัง E นี่ก็ พื้นที่ รวมนะครับ435ตารางเมตรพื้นที่ใช้สอยนะครับ345ตารางเมตร หลัง F นะครับใครจะมาดูนะครับโกดังที่นี่นะครับผมมีรหัสกุญแจให้หมดทุกหลังเลยนะครับ ถามมาได้เลยนะครับ หลัง F ตะกี้ก็พื้นที่ รวมนะครับ500ตารางเมตรพื้นที่ใช้สอย288ตารางเมตรนะครับ และก็นี่นะครับหลัง I นะครับ พื้นที่ใช้สอย288ตารางเมตรพื้นที่รอบนอก รวมแล้วนะครับ500ตารางเมตรนะครับ นี่นะครับบริเวณภายนอกนะครับ ส่วนนี้หลังสุดท้ายนะครับหลัง K นะครับ หลังมุมสุดนะครับ600ตารางเมตรพื้นที่ใช้สอย